สวัสดีค่ะ เจอกับเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบเจอโต้ค่ะ กลัวลูกเพจลืมค่ะ ว่ามีโปรอะไรบ้าง โอ้แดดร้อนมาก แดดร้อนมาก มีโปรออกรถ 999 บาทเช่นเคยนะคะขออนุญาตอยู่ในร่มนะ ตาตูบมากเลย ได้ยินไหมคะ พาชมรถรอบบ่ายค่ะ พาชมรถรอบบ่าย ขออนุญาตอยู่ในเต็นท์นะคะ เรามีรถสวยๆให้เลือกสรรหลายคันนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ลองใช้ไม้เซลฟี่มุมสูงนะ ค่ะ อยู่ในเต็นท์นะคะ เสียงจะชัดดีไหมเอ่ย มีรถ7ที่นั่งรถครอบครัวนะคะ มีตอนนี้มีเข้าใหม่ก็จะมีอินโนวา ราคา 300,000 กว่าบาท ค่ะ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่มาจาก J Auto นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ จองแค่ 999 บาทนะคะ เท่านั้น หน้าบ้านเจี๊ยบเก็บค่าโอนจัด 10,000 แต่ประกันฟรีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามาจาก ในไลฟ์ J Auto ในเพจ J Auto แจ้งได้เลยเจี๊ยบเก็บแค่ 999 บาทนะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ มี Ford Everest สวยๆหล่อๆเลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าข้างหน้า แสงมันจ้า แสงมันจ้า แล้วเวลามันจ้าแล้ว ตาแม่ค้าก็จะเริ่มจะลืมไม่ขึ้น นี่ค่ะเห็นไหมคะ Ford Everest หล่อมาก หล่อมากๆ คันนี้เป็นเครื่อง 3,200 นะคะ เครื่อง 3,200 ตัวท็อปค่ะ ของเราจะเน้นขายรถบ้านมือเดียวนะคะ คุณลูกค้าถามได้เลย ขอดูสำเนาทะเบียนรถได้เลยนะคะ จะมีโชว์ให้ดูนะคะ Ford Everest คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 3.2 4 wheel นะคะ 4 wheel ตัวท็อปสุด ระบบไฟฟ้าครบคันมีซันรูฟรุ่นเรียกรุ่นว่าไทเทเนียมพลัสนะคะ ราคา 848 แคมเปญ ออกรถ 999 บาทเช่นกันนะคะ ทุกคันแถมประกัน อย่างฟอร์ดอันนี้จะต้องแถมประกันชั้นหนึ่งให้เลยนะคะ ดอกเบี้ยไม่มีบวกนะ เจ๊เป็นคนจ่ายเจ๊เป็นคนจ่าย นี่ค่ะเจ็ดที่นั่งไปเที่ยวกันไหม เจ็ดที่นั่งค่ะอินโนวาคันนี้ปี 12 ไมล์ 70,000 เพิ่งเข้าใหม่ๆนะคะรถมือเดียวเลยสวยมากสีบรอนซ์ ขออนุญาตดูด้านหลังนะด้านหน้าตาแม่ค้าสู้ไม่ไหว สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะคะจะพาชมรถนะคะบ่ายๆวันเสาร์เนาะ จะมีวีโก้แชมป์เข้ามาใหม่มีทั้งแบบแคปและ4ประตูนะคะคันนี้สีดำคันนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้เราดูมุมสูงเราใช้ไม้เซลฟี่เนาะ ปี 12 ค่ะวีโก้แชมป์นะคะ คันสีดำคันนี้ปี 12 จะขายอยู่ที่438 เท่ากับคันแคปขาวที่มาใหม่ปี 15 น้องบอมกำลังล้างอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ออกรถ 999 บาทเช่นกันนะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายจองแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะโปรเดียวกับเดือนที่แล้วเลย เนาะโปรเดียวกันเพราะว่า พิเศษให้ค่ะพิเศษนะคะอันนี้เป็น D-Max นะคะปี 08 ค่ะ D-Max ตัวสูงนะคะสวยๆนี่รถมือเดียวหมดเลยนะที่เดินผ่านนี่คือดูเล่มได้เลยนะคะรถมือเดียวทั้งหมดเลยนะคะ นี่ที่ผ่านมาตั้งแต่ Ford Everest นี่ยังเป็นมือเดียวอยู่นะคะแล้วก็ เจ้าของเดียวนะคะไม่น้อยๆทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็เป็น D-Max ปี 08 ตัวสูงนะคะ 308,000 สวัสดีค่ะพี่ลี่เจี๊ยบเอารถมาอวดค่ะ ปี 08 นะคะฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเหมือนกันจอง 999 น้องเชฟค่ะคันนี้โหเมื่อวาน เช็คเครดิตลูกค้ามาจากเมืองจันทร์ต้องขอโทษด้วยนะคะเครดิตมันเชฟอะที่จัดมันน้อยถ้าเครดิตไม่ได้ปั๊บ มันต้องโดนดาว30เลยเมื่อวานอกหักไป3คนลูกค้าขับรถมาจากเมืองจันทร์อุตส่าห์โอนจองมาแล้วด้วยนะมาเห็นรถก็ไม่ผิดหวัง รถไม่ผิดหวังแน่นอนสวัสดีค่ะคุณเชอรี่ รถไม่ผิดหวังลูกค้ามาเห็นจองโอนจองมาก่อนเห็นรถ แต่ที่ผิดหวังคือผิดหวังเครดิตเชฟต้องขอโทษจริงๆจะมีไฟแนนซ์รับจัดอยู่ไม่กี่ที่ค่ะเครดิตดีๆอ่ะฟรีดาวน์ได้เลยนะเชฟอ่ะ ไม่รู้ว่าน้องเขายังอยู่ในไลน์นี้หรือเปล่าพี่อยากขายนะ รีโว่4ประตูอยากได้รีโว่เหรอคะคุณศักกรี รีโว่ยังของจะยังไม่มีเข้าค่ะมีแต่วีโก้ตอนนี้นะคะมีแต่วีโก้ อันนี้ค่ะเชฟปี 18เมื่อวานมีมา2เจ้านะคะมาจากเมืองจันทร์เจ้าหนึ่งมาจากนครปฐมเจ้าหนึ่งเช็คเครดิตแล้วเครดิตมันน้องเพิ่งไปขอบัตรเครดิตได้3เดือนถ้าเป็นพวกเกียรตินาคินกรุงศรีอย่างเงี้ยจะไม่ได้ถ้าคันนี้ไม่ใช่เชฟนะคะเป็นยี่ห้ออื่นนะน้อง2คนนั้นได้รถแน่นอนแต่เผอิญเขาไม่เอาอะไรเลยเขาจะเอาแต่เชฟคันนี้คันเดียว คันนี้สวยมากหล่อมากเดี๋ยวโชว์เจ้าเชฟสุดหล่อคันนี้ก่อน คันนี้ถ้าบอกว่าทำสัญญาไป3เจ้าแล้วเนี่ย หล่อมากค่ะหล่อมากคันนี้ หล่อมากหล่อมากรถมือเดียวแล้วเขาบอกเขาหาแต่สีนี้ด้วย เขาหาแต่สีนี้รุ่นนี้เลยเจี๊ยบเลยไม่รู้จะทำยังไงเรามาดูคันต่อไป ได้ยินเสียงเจี๊ยบชัดนะคะ เจี๊ยบก็ไม่ได้ถามเลยพูดอย่างเดียวเลยได้ยินเสียงเจี๊ยบชัดไหมคะพี่ลี่ ชัดเนาะน่าจะชัดนะนี่อันนี้ก็มือเดียวเหมือนกัน อันนี้ค่ะยาริสเอทีฟ บางคันนี้มือเดียวไม่พอนะคะไม่เคยเคลียร์สีไม่เคยเคลียร์สีสักชิ้นเลยเชฟคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งติดรถนะคะ บาง ที่รถที่มีเก็บสีอ่ะไม่ใช่ว่ามีชนหนักพลิกคว่ำอะไรนะคะบางคันเนี่ยมีขอบมีขีดมีริ้วรอยเราก็ต้องบอกตามความจริงอย่าง Ford Everest จะก็เก็บไปแล้ว2ชิ้นกันชนหน้ามีรอยสะเก็ดหินอย่างเงี้ยเราต้องเก็บนะคะ แต่อย่างน้องยาริสเอทีฟคันนี้นะคะ สวยไหมคะมุมสูง เห็นแล้วข้างหน้าบ้านมันจ้ามากหน้าบ้านมันจ้ามาก คันนี้ไม่เคยเก็บสีสักชิ้นไมล์60,000 โล คือเรียกว่าน้องๆป้ายแดงภายในเลี่ยมมากค่ะถ้าเจ๊บอกว่าสวยคือ เก็บ A แบบ A 5 ดาวเลยสวยจริงๆนะคะสวยสวยของเจ๊นี่คือไม่ใช่แบบสวยแบบซีซัวนะสวยจริงๆ ต้องสวยจริงๆคันนี้รถ2มือแต่ว่าสวยเหมือนกันค่ะรถเป็น CNG นะคะ คันนี้เจ้าของตกงานเนาะซื้อเจ๊ไปเองแหละแล้วก็เอาไปใช้ไม่ทันไรก็ต้องเอามาขายเพราะเศรษฐกิจ ก็เข้าใจอันนี้ขายแค่ปี13จะขายแค่258เองนะ ออกรถ999 บาทได้เช่นกันนะคะ รถซิ่งเราก็มีนะในรถซีวิกตีโป่ง คันนี้ก็เลือกเนื้อคู่เหลือเกินแม่ยานางคนนี้เลือกเนื้อคู่เหลือเกินจัดไฟแนนซ์ไป 3-4 เจ้าแล้วไปเถอะ <laughs> รถสวยค่ะรถสวย ตีแม็กตีโป่งเห็นไหมคะ เขาถังตีโป่ง รถอย่างเงี้ยบางทีไฟแนนซ์มันจะมีที่จัดอยู่ไม่กี่ที่นะคะเจ๊ก็มีที่จัดนะแต่มันจะมีอยู่ไม่กี่ที่ไง ลูกค้าเครดิตดีนี่ไม่ต้องใช้ตังค์เลยนะค่ะ มีซิตี้ค่ะเห็นไหมเอ่ย จะใช้ไม้เซลฟี่นะ เดี๋ยวนะซิตี้ CNG ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยว แม่ค้าบังหน้ารถซิตี้ CNG ปี13ใช้เงินออกรถ999 บาทโปรโมชั่นของเจี๊ยบคือฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะจ่ายแค่999 บาทผ่อนถูกมากผ่อนถูกมากๆใครที่หารถใช้ในช่วงโควิดนะคะมาหาเจี๊ยบไม่ต้องกลัวนะคะไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้ค่ะซีวิกหล่อๆ FD ค่ะไฟเหลี่ยมแล้ว บางทีนะเนี่ยอย่างเงี้ยจะลงแม็กให้ใหม่เลยอย่าง FD คันดำเนี้ยคันดำนี้ FD ไฟเหลี่ยมนะคะโทษนะคะรถสองมือรถสองมือแต่ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะคะเกียร์เครื่องเกียร์สมบูรณ์รับประกันให้ปีนึงเลยนะคะแม็กยางใหม่ใหม่กริปหล่อมากหล่อมาก แม็กยางลงใหม่เลยนะคะใครหาอยู่ไม่ต้องกลัวค่ะเต็นท์นี้ไม่มีแมวแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะมีรับประกันให้ทุกคัน ซื้อแล้วจะลองว่าจะต้องมีคันที่2คันที่3นั่นแหละโม้ด้วย คันนี้ซีวิคคันนี้ขายเงินสดเพราะว่ารถเป็นปี03นะคะไม่มีไฟแนนซ์จัดแล้วนี่ซีวิค Dimension คันนี้ก็หล่อค่ะหล่อ แสนกว่าบาท น้อง FF น้อง FF4 นี่ก็จัด2รอบแล้วเนี่ย ลูกค้าบูโรติดบูโรเยอะเหมือนกันนะพักนี้ สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ น้อง FF4 นี้ก็คือผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทโคตรสวยอะขับดีด้วยพี่ลี่ เมื่อวานจะขับไปโอนรถมาไปโอนเข้าชื่อเจี๊ยบมา เจ้าของบังคับให้โอนนะคะจากเชียงใหม่นะคะโอนเรียบร้อย ขับดีมากไปใช้อีโคคาร์บางคันนะคะแบบ มันบางๆอันนี้คือมันแน่นหนึบเพราะมันรถนำเข้าเนาะ SF4 คันนี้เป็นเครื่อง 1,600 นำเข้ารถสวยนะคะสวยมากทำสีชิ้นเดียวคือกันชนหน้าเพราะจะบอกเคยบอกมันมีขีดอยู่หน่อยหนึ่งจะเก็บสีเรียบร้อย ออกรถใช้เงิน999 บาทผ่อนแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นพาชมรถเรื่อยๆค่ะ อันนี้เชฟค่ะเชฟตาสองชั้น นี่ก็ขายเงินสดนะคะหล่อมากหล่อหล่อร่ำหล่อร่ำ หล่อรากหล่อราก ฟอร์ดก็มีค่ะฟอร์ดเครื่อง Duratorq แล้วนะคะปี06ภาพแปลกๆไหม เห็นชัดไหมฟอร์ดเป็น Open Cab นะคะ Duratorq แล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะลูกค้าเปลี่ยนกระจังหน้ามาเป็นแบบ ตะแกรงนะคะเป็นตะแกรงหล่อๆ เห็นข้างในเนาะระบายอากาศเพื่อความแรงค่ะ แมปมาหน่อยๆค่ะคันนี้ก็158,000ออกรถ999 บาทเช่นกันเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังต่อนะคะไปดูข้างหลังต่อ รถกำลังเก็บงานอยู่หลายคัน อันนี้พาชมรถนะคะ อันนี้ E008 ยีราฟแคทติดจองแล้วรอปล่อยรถเกียรติคินบอกผ่านแน่นอนแต่ทำไมยังไม่เคาะก็ไม่รู้รอเคาะ รอเกียรติคินอยู่นะคะเมื่อไหร่จะเคาะสักทีนะลูกค้าก็รออยู่ นาวาร่าค่ะ นาวาร่าปี11 4ประตูมีหลังคาด้วย 298,000 บาทเท่านั้นใช้เงินรถ999 บาทเช่นกันนะคะนาวาร่ารถวิ่งแค่ 90,000 โลเท่านั้นนะคะ คันต่อไปอันนี้ไททันกำลัง ชงนะคะกำลังชงไททันอยู่เห็นไหมคะ นำเสนอเข้าใหม่ค่ะวันนี้เมื่อเช้าไปซื้อมา เกือบรื่น น้องบอมสวัสดีค่ะคุณจิมมี่สวัสดีค่ะคุณชิลลี่ชัดดีใช่ไหมคะ บอม พร้อมออกกล้องใช่ไหมถอดเสื้อเนี่ย <laughs> บอกส่งซิกให้ลูกน้องบอกเฮ้ยแกจะออกกล้องไหมรีบใส่เสื้อ ค่ะคันนี้เป็นวีโก้แชมป์นะคะ รถสวยและดีราคาคุณค่ะโอ้ขอบคุณค่ะเพื่อนขาเพื่อน love เจ๊เพิ่งได้วีโก้แชมป์ปี15มาค่ะคันสีขาวเพิ่งมาเมื่อเช้านี่เองกำลังล้างนะคะ สวยมากสวยมากๆรถเยอะเหรอคะพี่ลี่ โอ้โหตอนนี้นะเดือนนี้ทำสัญญาไม่ผ่านตั้งหลายคันแล้วทำพอดีลูกค้าติดบุโรไง ติดบุโรใช่ไหมคะแต่ก็สู้ๆต่อไปเนาะคุณลูกค้าขาถ้าติดบุโรก็ มันมีไฟแนนซ์รับมาแต่มันต้องมีเจ้าบ้านค้ำนะคะอันนี้เป็นวีโก้แชมป์นะคะเดี๋ยวขออนุญาตกลับไมค์นะกลับไมค์ โอเคกลับกล้องไม่ใช่กลับไมค์ สวยไหมคะวีโก้แชมป์ ถึงมาเมื่อเช้าค่ะรถมือเดียวเหมือนกัน สวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน น็อต บอมนะขยับยังเนี่ย มีน็อตขยับตรงไหนมั้งไหม มีโดนตรงไหนมั้งไหมมีน็อตขยับตรงไหนบ้างไหม
ไม่มีครับ
โหตอบมันท่องมา <laughs> น้องมันตอบมันท่องมา
ดูมาแล้วครับ
สีดูแล้วเจ๊ก็แกล้งหลอกถามมันไงน็อตเดิมหมดทั้งคัน น็อตเดิมหมด ค่ะวีโก้แชมป์ Smart Cab เปิด cab ให้พี่ดูหน่อย ขับดีมาก ขับดีมากๆ โอ้จิเชิญขอบคุณคุณจิมมี่มากค่ะ ถ้ามิซูนะคะถ้าเดี๋ยวขออนุญาตช่วยขายของกัน ถ้ามิซูนะคะ เชอรี่พิงค์ค่ะถ้าซูซูกิจิมมี่ซูซูกิค่ะ ถ้ามือสองมาหาเจี๊ยบนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าหามิซูนะคะไปหาคุณเชอรี่พิงค์นะคะถ้าเป็นซูซูกิป้ายแดงไปหาคุณจิมมี่ถ้าเป็นมือสองมาหาเจี๊ยบเจอโต้ค่ะอ่ะดูรถบอมลองเปิด Open Cab ให้หน่อยรถกำลังล้างอยู่จะได้ถ่ายรูปไหมวันนี้ฝนจะตกแล้ว ฮะ เปิด cab ให้ดูหน่อยมันเป็นรุ่น Smart Cab นะคะแล้วก็เป็นตัว E เดี๋ยวขออนุญาตประกับกล้อง ค่ะมันเป็นตัว Smart Cab ตัว 2.5 EP Runner นะคะ ตัวนี้นี่ Airbag คู่นะคะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว สวยมาก เรียบร้อยเลยค่ะรถเรียบร้อยมากไม่มีโดนแน่นอน ใช่วันนั้นแต่วันนั้นซกมกไปหน่อยนะฉันติเขาไปว่าพี่ ตอนดูรถลูกค้าเอารถมาให้ดูที่หลังเต็นท์บอกพี่คะช่วยรถกระดาก่อนเอารถมาส่งเจ๊ช่วยเก็บของด้วยนะ <laughs> ลูกค้าถ้าดูไลฟ์อยู่ขออนุญาตเมาส์ อ่ะเปิดท้ายให้ดูหน่อยบอม รถมือเดียวนะคะรถมือเดียวนะคะขายหาวีโก้แชมป์Smart Cab คันนี้ปี 15 นะคะ 400,000 กว่าบาทออกรถ999 บาทเช่นกันค่ะ999 บาทเช่นกันนะคะ แล้วเรามาดู บรรยากาศ ข้างหน้าคุณลูกค้าค่ะวันนี้ได้ข่าวว่า โควิดก็รู้สึกว่าจะ เหมือนมันจะกลับมาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าพวกเรากาดตกพวกเรากาดตกกันหรือเปล่าเอ่ยอย่ากาดตกนะคะถ้าเราไม่อยากถูกล็อกดาวน์นะคะอย่ากาดตกแล้วน้ำก็กำลัง อากาศหน้าเข้าหน้าหนาวหน้าฝนอย่างนี้อันตรายมากนะคะ ก็ต้องอย่าลืม อย่าเพิ่งประมาทนะคะเว้นระยะห่างล้างมือนะคะแล้วก็กาดอย่าตกนะคะ อันนี้บรรยากาศหน้าเต็นท์นะคะฝนก็น่าจะใกล้ๆมาแล้ว ค่ะอันนี้จะอยู่ถนนกาญจนานะคะคุณลูกเพจถ้าเกิดคุณลูกเพจหารถนะคะของจะอยู่ถนนกาญจนากรุงเทพฝั่งธนนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมาจาก บางใหญ่บางบัวทองนะคะของจะอยู่ปากซอยสน.บางเสาธงนะคะถ้าคุณลูกค้าหารถอยู่ก็ลองแวะเข้ามาดูนะคะที่นี่มีแต่รถสวยๆรับรองค่ะแล้วก็ไม่มีแมวแน่นอนขออนุญาตเข้าร่ม ค่ะโอเคค่ะขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะวันนี้ขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอารถมาให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะกาดอย่าตกนะคะอย่าลืมนะคะบ๊ายบายค่ะ